สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับหลังจากวุ่นวะวุ่นวายวุ่นวะวุ่นเสียนะฮะกับ เอ่อ quest นะครับที่ต้องเอาโค้ดมาใส่นะฮะวุ่นวายชิบหาย นะครับไม่รู้อะไรกันนักนะนะครับก็มาถึงกิจกรรมเส้นทางสู่ชินโอนะฮะเป็นกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนกิจกรรมหลัก ก็คือโปเกมอนโกทัวร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็ทั่วโลกนะฮะจะเป็นกิจกรรมฟรีนะฮะที่เทรนเนอร์ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ นะฮะก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะโปเกมอนโกทัวร์นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่กิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมนี้นะฮะเส้นทางสู่ชินโอจะเริ่มแล้วในวันพรุ่งนี้นะฮะตั้งแต่เวลา สิบโมงนะฮะจนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เวลา สอง สี่ทุ่มเลยนะฮะ ถึงแม้จะบอกว่าเป็นกิจกรรมฟรีนะแต่ว่าการซื้อตั๋วเนี่ยมันก็มีขายอยู่แล้วเป็น เป็นปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวราคาตั๋วและตั๋วได้อะไรบ้าง นะฮะ ผมก็ยังมาบอกอีกทีหนึ่งตั๋วเส้นทางสู่ชินโอนะฮะตีบอสนี่เขาบอกว่าสู่ชินโอตีบอส ราคา ห้า ยู เอส นะฮะก็ ห้า ยู เอส เก้าสิบเก้า บาทโดยประมาณนะเก้าสิบเก้าบาทนะครับจะได้อะไร นะฮะทำเสร็จแล้วก็จะได้ลูกอมเดียก้าสิบเม็ดลูกอมเพาเดียสิบเม็ดลูกอม เอ็กซ์ แอล ฮิตทานห้าเม็ดนะฮะกิลาติน่าแคซิเลียดักไรห้าเม็ดแล้วก็มีหน้ากากอีวีนะฮะซึ่ง เลอะ นะครับ ดูแล้วก็เลอะหน้ากากนี้คือทุกคนอยากได้ใช่ไหม หน้าตาน่าเกลียดจิ๊บนะครับแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มจากอ่า ห้าพัน จากการตีบอสนะครับ แล้วก็ลูกอมเพิ่มอีกหนึ่งเม็ดจากการตีบอสนะบัตรตีบอส แต่ละวัน นะฮะในห้าวันนี้ก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งใบอ่า เพิ่มเติมสองใบเออในการหมุนแต่ละวันก็ได้บัตรฟรีแหละ นะซื้อตั๋วเก้าสิบเก้าบาทได้เยอะแยะซื้อซื้อนะไม่ต้องถามมาก คือไม่ต้องมาสายฟงสายฟรีอะไรโอ้ยตะแหล <laughs> นะครับ คือ <laughs> มีความสุขมึงซื้อไปเหอะเกมเนี่ยเล่นไปเหอะจ่ายไปเหอะนะครับ แหม ที่ซื้อเหล้ากินเนี่ยโอ้ยหลายคนนี่ซื้อได้นะ เพื่อนผมบางคนมาด่าผมนะเล่นเกมเป็นเด็กซื้อของเล่นเป็นเด็กเอาแล้วนั่งกินเหล้าอะไร <laughs> ไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะฮะแล้วก็จะมีตั๋วอีกอันหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน เป็นฟักไข่ครับ คือเราสามารถซื้อได้ทั้งสองตั๋วแหละนะครับก็รวมแล้วสองร้อยครับ อีเนียนมึงเริ่มเริ่มเยอะแล้วนะ อีเนียนนะ เริ่มเยอะแล้วนะ เออคือดูแล้วเนี่ยตั๋ว ตั๋วตีบอสเนี่ยได้บัตรตีบอสฟรีสองใบใช่ไหม ได้ลูกอมเพิ่มได้ เอ็ก พี เพิ่มนะครับ แต่บัตรฟักไข่เนี่ยได้ตัวใหม่ว่ะ นะครับ นี่ได้ตัวใหม่อ่ะคือไม่ใช่ตัวใหม่ตัวเก่าแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในภูมิภาคเรา เออนะคือใครจะซื้อสองใบไม่รู้ใครชอบตีบอสก็ซื้อสองใบ แต่ถ้าใครชอบฟักไข่ซื้อฟักไข่แต่ถ้าใครรวยซื้อสองใบไปเลย นะแต่ผมคงเอาฟักไข่ดีกว่าวะ อยากได้ตัวใหม่ๆบ้างอะนะ คือตัวนี้เอาไป พี พี ได้ด้วยนะไอพาจิริสิเนี่ยนะครับเนี่ย พี พี ได้ ตัวนี้ก็ พี พี ได้ตัวนี้น่าจะสะสมอย่างเดียวผมยังไม่เคยใช้เลยตัวนี้ทำเป็นพูดไปสองตัวนี้ก็ไม่เคยมี แล้วก็จะได้หน้ากากพิกาจูซึ่งอยากได้จริงๆอ่ะ นะครับก็สองตัวเนี้ยถ้าใครมีเงินจำกัด เลือกเอานะฮะว่าคุณจะเอาลูกอม นะฮะ เอ็ก พี หรือว่าบัตรตีบอสหรือจะฟักไข่ นะฮะ รางวัลงานวิจัยแบบจำกัดเวลาสำหรับ นะฮะฟักไข่จะรวมการเผชิญหน้าโปเกมอนต่อไปนี้ด้วยอ่าก็คือได้ quest แล้วได้โปเกมอนเหล่านี้แต่โปเกมอนเหล่านี้จริงๆก็เดี๋ยวจะมีปล่อยอยู่ในกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ ในน่าจะปล่อยในกิจกรรมของอ่าโปเกมอนโกทัวร์อยู่แล้วล่ะ นะครับแต่ถ้าใครอยากซื้อ quest แล้วได้พวกนี้ด้วย นะครับ แล้วก็จะได้ Stardust จากการฟักไข่ได้ลูกอมจากการฟักไข่เนี่ยนะครับ ก็ซื้อฟักไข่ถ้าใครรวยซื้อสองอันครับ ไปเลือกกันเอาเองไม่ไม่รู้ ไม่สามารถบอกได้นะครับอย่างผมเนี่ยเออผมก็อาจจะอยากได้ฟักไข่แล้ววะ นะฮะเพราะบัตรตีบอสผมมีเยอะมากเลยนะฮะแคนดง candy ก็มีเยอะอยู่นะครับ งานวิจัยแบบจำกัดเวลาจะหมดอายุในวันที่ยี่สิบห้าอ่ะก็ต้องทำงานวิจัยให้เสร็จก่อนนะ เออก็จะได้สามตัวนี้ไปชั่งน้ำหนักเอาเองนะครับไม่สามารถบอกได้ว่าไหนดีกว่ากันนะครับ การเผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับ วันพรุ่งนี้นะก็จะมีนาเอโต้นะครับ ฮิโกซารุนะฮะแล้วก็โพจามะ นะครับ แล้วก็อาจจะเจอร่างสองของพวกเขาด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้ พี พี ได้ ตัวนี้ พี พี ได้นะครับ นะก็พอได้ทั้งหมดแล้วแหละนะฮะแต่ตัวนี้เก่งกว่านะตัวนี้เก่งกว่า เอ่อโปเกมอนเหล่านี้จะเกิด ในการตีบอสบอสหนึ่งดาวก็จะมีเนี่ยฮะ starter สามดาวมีร่างสอง ห้าดาวอ่ะฟังดีๆห้าดาว วันจันทร์ นะฮะจะเป็นดักไร วันอังคารจะเป็นเคสเลีย แล้วก็วันพุธ นะของเราจะเป็นอุกซี่ นะครับ แล้ววันพฤหัสจะเป็นฮิทรานแล้วก็ เอ่อ วันศุกร์จะเป็นกีราติน่าฟอร์มดั้งเดิมนะก็ต้องน่าเก็บหมดเลยแล้วผมจะพาตีบอสตอนเย็นทุกเย็นทุกวันถ้า ว่าง <laughs> กดติดตามไว้ ใครไม่กดติดตาม นะไม่ อาจจะไม่ได้ตีนะ กดติดตามไว้นะฮะถ้าสนับสนุนช่องนี่นะฮะ กดติดตามไว้เดี๋ยวผมไปเคลียร์นี่ก่อนว่ะ ไอ add friend เออเดี๋ยวไปเคลียร์ friend ก่อนกดติดตามไว้ตีทุกวัน นะหลายคนอยากได้ ตัวพวกนี้มันน่าเก็บหมดเลยนะฮะไปตีบอสได้หมดเลยตีบอสตียิม พี วี พี ได้ ฟักไข่ครับไข่สองกิโล จะมีซูโบมิครับบัตดิว นะชิลิง นะฮะลีซานนะฮะ บอนไซนะฮะอุโชฮาจินะครับ แฮปปี้นี่นะครับพินคูคุนะครับแล้วก็มัชแลกกอนแบะตัวนี้ พี พี ได้ นะฮะ แล้วก็ริโอรุนี่ถ้าใครอยากได้ shiny ฟักไข่เอาสองโล แมนทาหรือแมนไทนะฮะ ตัวนี้ก็ พี พี ได้นะนี่สามตัว พี พี ดี นะครับนอกนั้นก็อ่าเป็นร่าง baby นะครับร่าง baby ที่ฟักออกจากไข่ถ้าใครอยากเพิ่มร่างที่สองเอ้ย เพิ่มท่าที่สองนะฮะ ร่างเนี้ยจะเพิ่ม ใช้ dust แค่หมื่นเดียวร่าง baby นะครับ อย่างตัวเนี้ยริโอรุเนี่ยนะครับริโอรุ ถ้าเพิ่มตอนเพิ่มท่าตอนร่าง baby จะใช้ dust แค่หมื่นเดียวแต่ถ้าไปร่าง ถ้าไปร่างที่อะไรร่างแรกกับร่างร่างสามแล้วนะครับร่างแรกกับร่าง เรียกว่าอะไรอันนี้เป็นร่าง baby ผมยังไม่นับเป็นร่างแรกนะ อ่ายังมีร่างแรกใช่ไหมแล้วก็มีร่างที่สองนะครับ อ่าผมดูก่อนริโอรุ อ่าริ ริโอรุ เออริโอรุนี้ร่าง baby นี่นะฮะจะใช้แค่หมื่นเดียวแต่ถ้านะฮะ ร่างที่สองเขาคือ ลูคาริโอเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไปเพิ่มถ้าจะใช้ เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ถ้าคุณเพิ่มท่าตอนเป็นริโอรุเนี่ยใช้แค่หมื่นเดียวแมนไทอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับทุกตัวที่เป็นร่าง baby เพิ่มท่าที่สอง จะใช้ dust แค่หมื่นเดียว แต่พอผ่านร่าง baby ไปแล้วพัฒนาร่างไปแล้วจะใช้ dust ที่แพงขึ้นนะครับ ยกเว้นพวก starter นะครับ เอ่ออะไรอีก ไม่มีละ เพิ่มท่าที่สองยังไงนี่ถามกันมาเยอะมากเลยนะ แกก็กดไปที่ตัวโปเกมอนนะนะ ถ้าแกเห็นล่างท่าที่หนึ่งตรงไหนมันจะมีคำว่า new attack หรือเพิ่มท่าใหม่ก็นั่นแหละ กดไปเลยนะ โบนัสกิจกรรมครับ ระยะฟักไข่จะลดลงครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็บัตรตีบอสระยะไกลเพิ่มขึ้นเป็นสิบครั้ง อ่า เตรียมบัตรซื้อบัตรซื้อตั๋วรอกูเลย นะฮะ แล้วไม่มีการ จำกัดการตีบอสระยะไกลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็คือระยะฟักไข่ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า บอสบัตรตีบอสระยะไกลวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะตีได้สิบครั้งจากเดิมห้า แล้ววันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยไม่จำกัด แล้วจากนั้นจะมีงานวิจัยจำกัดเวลานะฮะ ที่จะได้ฮิสทาน กิราติน่า ไคซิเลีย ดาร์กไลเนี่ย กูถึงไม่ซื้อ อุ้ยขอโทษหลุดคำว่ากู ผมถึงไม่ซื้อบัตรตีบอส เพราะว่าได้จากตรงนี้แล้ว ไม่ซื้อไอตั๋วตีบอส งานวิจัยภาคสนามนะฮะ ก็จะได้ไอทงไอเทมอะไรต่างๆ ว่าไปนะครับ แล้วก็มีพวกชุดต่างๆให้ซื้อ โอ้ ชุดกิราติน่านี่น่าซื้อนะเนี่ย อุ้ยผมชอบชุดนี้ว่ะ ชุดผู้ชายเนี่ย เท่ดี นะครับ อ่ะ ว่ากันไป เสื้อยืดโกทัวร์ก็มีขายนะจ๊ะ ไม่ซื้อทั้งนั้นแหละ เปลืองตังค์ นะฮะ เอาประมาณนี้ ทุกตัวน่าเก็บ บอกไปหมดแล้วนะครับ บอสนี่น่าเก็บที่สุดแหละ ต้องเก็บต้องมี แล้วก็เดี๋ยวรอตีบอสกับผมเลย นะฮะ อ่า ใครอยากตีบอสนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูคลิปช่องผม ไม่ได้กด subscription นะครับ ให้กำลังใจกันหน่อยครับ กด subscription กดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมานะฮะ เพื่อช่องเราจะได้เติบโตนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ พรุ่งนี้เจอกันตีบอสครับผม